เย็นแล้วเนาะคืนนี้เนาะ เพราะว่าใส่อันนี้ฮะร้อนบ่ จึงได้เปิดอยู่บ่พัดลมคืนนี้
เปิดก็หมอด
มอดเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งใดคือมอด
เปิดแล้วก็มันหมอดเอง
เออบ่แม่นไฟมันบ่พอบ่หรือว่าจั่งใด
จันแม่
เออ กลางเว็นน่ะเจ้าต้องสากมันให้มันเต็มเด้อ
ดู
บ่แม่นจุมเจ้าสากโทรศัพท์นำบ่กลางเว็นน่ะบ่ได้สากบ่ ก็ออกมานอนนี่เด้
อย่า
ย้านหยัง
เด้มันเป็นปอง
เออเป็นปล่องนี่บ่ไผสิเข้ามาหั้นน่ะ ปล่องก็หั้นเนาะ บ่มีดอกคนเข้ามา เอายางก็ได้เนาะกลางคืนนี่กั้งแม่นบ่ ได้บ่ ยางสีเขียวเนาะนางเนาะ
เฮ็ดประตูอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
บ่แล้วใส่บ่ใส่แล้วลูกเอ้ยประตู มันร้อนได้ยินบ่ บ่กล้านอนบ่คันบ่ใส่ประตู กราบสบายดีสบายดีสวัสดี เด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะเวียนมาหา อ่าน้องน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะช่วง อ่าบรรยากาศ อ่าตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อ พี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีเดินทางเข้ามาหา อ่าน้องน้อยพี่น้องเอ้ยป๊าโธ่ เข้าไป เข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮือนซานลาว แล้วเรียบร้อย ป๊าโธ่สบายดีเด้อนางเด้อ เออโธ่จั่งได้ล็อกอยู่บ่เฮือนซานคืนนี่นอนน่ะ เออโธ่มื้อนี้คืออยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้ฮะ เอื้อยไปไสลูก
เอ้ยไปส่งมาแซง
อืมส่งอยู่ไสหะ อ่า ขอหนีบไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแหละ
อืม อัดไว้แหน่แนวกินน่ะคืออันอันนั้นแท้แฮ่งแมงวันหลายซ้ำ ได้หยังกินตอนเช้านี่ลูก อื
กุ้ง
มข้าวหยังหะคือหลายแท้เบิ่งดูหะ เจ้าหุงข้าวบ่ ข้าวแห้ง เออ พู้หมกโมก็ได้พี่น้องเอ้ยว้าหลายแท้แนวกินน้องน้อยนี่ <laughs> แบ่งให้น้าบ่าวนำบ่ได้บ่ <laughs> เออเป็นหยังนางหน้าหะลูก ฮะ
เด้ อันนี้ถือ
อันนี้ถูก เออผักกระจาดบ่ตำหะ
ล้างถ้วยเมื่อวานนี่
ป๊าโธ่ ตำโพดได้นี่เนาะ ปกแท่งน้ำพี่น้องเอ้ย อืมโธ่ ไผนึ่งข้าวนึ่งน้ำเช้านี่ลูก
หนึ่งเอ
นึ่งเอง
โดย
อืม เอื้อยบ่ได้ช่วยบ่ซะ
เออล้างถ้วย
เอื้อยล้างถ้วย
โดย
เออ เดี๋ยวนี้อีหล่าบอกเอื้อยจั่งใดตื่นมาหั้นลูก บอกเพิ่นว่าจั่งใด
บอกว่าให้ไปล้างถ้วยดิ
เออ เจ้า เจ้าบอกเพิ่นบ่เวลาตื่นนอนมาเลย
โดย
อืมๆ เออ อีหล่าสอนเอื้อยบ่ลูก อืมสอนอีหล่าให้เอื้อยเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อเวลาตื่นนอนมาให้รู้จักเฮ็ดหยังแหน่
โดย พับบ่อนนอน แล้วก็ล้างถ้วย
สองอย่างนี้บ่
โดย
เออ บัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ซะแม่นน้องน้อยบ่เฮ็ดหั้นลูก เอ
โดย
อ โธ่ อีหล่าเฮ็ดหยังแหน่เป็นลูกเป็นแนวกินนี่
ต้มหมี่ทอดไข่คั่วไข่
ต้ม ต้มหมี่ทอดไข่คั่วไข่ โอ้ เก่งแท้นี่เนาะ ถือว่าเป็นหลายอย่างอยู่เดะพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ลูกสาวได้หน้าแป้วแล้วบัดนี้เนาะ พู้ <laughs> ฝากระจาด เออ ล้างถ้วยแล้วมันตำหน้าบ่ลูก เงยขึ้นมาแล้วมันตำหน้าเลยแม่นบ่
โดย โดย
เออ ไผมาหาแล้วเช้านี้หั้นนะ
เอื้อยละตีกับแม่แซง
แม่หล้ายังบ่ได้มาบ่
ยัง
อืม แม่หล้านี่นอนตื่นสวยบ่หรือว่าจั่งใดโทรหาอยู่บ่ อืม ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย จั่งใดเรือนชานเมื่อคืนนี้ล็อกบ่นะ
ล็อก
เออ จะเอาหยังล็อกคะ
เด้
เออ เย็นแล้วเนาะคืนนี้เนาะ เพราะว่าใส่อันนี้ ฮะ ร้อนบ่ จั่งใดเปิดอยู่บ่พัดลมคืนนี้
เปิดก็มอด
มอด เป็นจั่งใด คือเป็นจั่งใดคือมอด
เปิดแล้วก็มันมอดเอง
เออ บ่แม่นไฟมันบ่พอบ่หรือว่าจั่งใด
จันแม่
เออ กลางวันน่ะเจ้าต้องสากมันให้มันเต็มเด้อ
โดย
บ่แม่นจุมเจ้าสากโทรศัพท์นำบ่กลางวันน่ะ บ่ได้สากบ่ ใช้สะแผ่นมันอยู่ไสซั้นน่ะ
ได้ได้ถึง
อืม บ่แม่นเปิดกลางวันก็เปิดบ่นะหรือว่า
บ่ได้เปิด
ร้อนบ่กลางคืนค่ะ
ฮ้อน
ร้อนก็ออกมานอนนี่เด้
อย่า
ย้านหยัง
เด้มันเป็นปอง
เออ เป็นปล่องนี่บ่ เอาผ้าห่มกั้งไว้ให้เนาะเป็นปล่องนี่ก็ กล้าบ่คันเอาผ้าห่มกั้งไว้กล้านอนอยู่บ่
ก็
ไผสิเข้ามาหั้นน่ะ ปล่องก็หั้นเนาะ บ่มีดอกคนเข้ามา เอายางก็ได้เนาะ กลางคืนนี่กั้งแม่นบ่ ได้บ่ ยางสีเขียวเนาะนางเนาะ
เฮ็ดประตูอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
บ่แล้วใส่บ่ใส่แล้วลูกเอ้ยประตู มันร้อนได้ยินบ่ บ่กล้านอนบ่คันบ่ใส่ประตู
เด้อ
นั่นแหละเจ้าร้อนขังหลายแฮ่งร้อนแหล้ว เมื่อคืนนี้พากันร้อนบ่คืนนี้
ฮ้อน เอื้อยมวยมานอนนำ
อ้าวคือว่ามานอนนำหั้นลูก
แม่เลาขึ้นเทิงเลามานอน เลานอนบ่ได้แจ้ง แม่เลามาปลุกเอาหั้นเด้
อืม แม่เลาขึ้นเทิง เทิงไสหะ
พู้น
ทางเรือนยายหลวงพู้นบ่
โดย
เออ แล้วเพิ่นแม่น้องหมวยมานอนนำเจ้า อื
โดย
ม นอนกันสามคนจะพอร้อนแหล้วเนาะ แหย่กันส่ำอยู่ในรูแหล้วน่ะ <laughs> เออ แล้วเนาะน้าบ่าวเข้ามามื้อนี้ผ้ากระจาดยังสี่แผ่นเนาะนางเนาะ เอ
โดย
อ คันน้าบ่าวสิแกะออกบ่อนกั้นนี่จะให้แกะอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดปะไว้ให้มันแอ้มไว้เลยบ่ เอ
โดย
อ แล้วโอ้เรือนซานให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าขังหลายมันก็ร้อนได้น้องน้อยเอ้ย อิหยังก็เข้ามาบ่ได้เด้นี่เรือนเจ้านี่ ไก่ยังเข้ามาบ่ได้นี่หมาแฮ่งกะเต็กแหล้ว ขังไว้เลย <laughs> เลี้ยงไก่ ไก่ไก่เข้าบ้านนี่ก็ส่ำเลี้ยงเลยส่ำคอกไก่เลย ไก่ออกบ่ได้ซ้ำ <laughs> น้องน้อยยังออกบ่ได้นะน้องน้อยนี่คันว่าอัดใส่กระแจไว้เลย กระแจก็มีแล้วบ่ลูก
มีแล้ว
อืมแม่หล้าก็ซื้อมาแล้ว ผ้ากระตาดเหลือสี่แผ่นเนาะนางเนาะ
โดย
เออ ถ้าแม่หล้ามาว่า อาสิเฮ็ดบ่อนอาบน้ำ แต่ละมื้อนี่เจ้าเจ้าอาบในไสสนามมันลูกอาบอยู่นี่ทางหลังนี่บ่
โดย
อืม เอ้าอีหล่าอาบน้ำสิอาบแต่ตอนกลางคืนบ่บ่ได้อาบบ่ตอนเที่ยง
น้ำร้อนตะเลีย
น้ำร้อน เออ ต้องอาบตอนแลงบ่ เออ แล้วแม่หล้าว่าสิขังให้เจ้าแม่นบ่นาง
โดย
เออ ขังขุดไม้สี่หลักแล้วก็ขังเอาผ้ากระจาดแอ้มเนาะ
โดย
พอได้เจ้าบ่อายแล้วเจ้ายังเป็นแม่หญิงซ้ำเนาะ อายอยู่บ่เวลาอาบน้ำน่ะ
โดย บ่อาย
บ่อาย เออ ยังน้อยอยู่มันก็บ่คือแหล้วเนาะ โดยหั้นแหละนางเอ้ยเนาะ มีอ้ายเพิ่นพ่อทอมมี่แม่นบ่ลูก
โดย
อ่าพ่อทอมมี่เพิ่นฝากความมาถามเพิ่นว่าอั่น สมมุติว่าเฮ็ดแนวนี้ห้องน้ำห้องในพอได้เข้าห้องน้ำนี่อีหล่าสิเอาอยู่บ่ลูก
อ้าว
เออ แต่ว่าเราต้องถาม อ่า ถามเพิ่นก่อนเนาะนางเนาะ
โดย
อ่า เพราะว่าอ้ายเพิ่นให้น้าบ่าวถามว่าให้ถามคนแถวนี้หั้นน่ะนาง
โดย
เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นห้องน้ำรวมน้อยน้อยก็ได้เนาะ
โดย
เออ คุมื้อนี้สมมุติว่าซุมเจ้าเจ็บท้องเจ็บหยังซุมเจ้าไปไสซะ ป่า ป่าก็บ่ขุดหั้นน่ะ กิน โอ้ย บ่เว้ากินน่ะมันเปื้อนเด้อนางเด้อ
โดย
เออ ในเดินนี่น่ะแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าโธ่ กลางคืนซ้ำเนาะไผสิกล้าไปไกล ดินแข็งซ้ำบ่ได้ขุดเลยแม่นบ่
กลางคืนบ่ได้เคยปวด
กลางคืนบ่ได้เคยปวด
โดย
หาหลายคู่หลายคนแหล้วคนในบ้านนี่เพิ่นก็บ่ได้มีห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย สาธารณะเลยเนาะ ปล่อยทั่วเบิดแหน่คือแนวอยู่แนวกินเจ้านี่เห็นบ่ เจ้าอั่น เจ้าบ่ได้อัดเห็นบ่ลูก เออ มาก็แมงวันแมงมี่มานี่ก็มาตอมแล้วบัดนี้ แหละเนาะ บ่าวพามีก็สิถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถามหลายคู่หลายคนในนี้เนาะนางเนาะ
โดย
แล้วก็ทางอ้ายเพิ่นว่าให้ถามอันนั้นแหน่เจ้าของดินเนาะลูกเนาะ ให้เพิ่นไปถามเจ้าของดินลองเบิ่ง แล้วก็อ่าถามในบ้านว่าเฮ็ดได้บ่เพื่อความปลอดภัยเนาะ
โดย
อ่าสำหรับซุมเจ้าอยู่ในนี้หั้นนะ เพราะว่าซุมเจ้าแบบอ่าปะปล่อยเลยนะ เวลาถ่ายเวลาหยังหั้นนะลูก เออ มันก็สิเปอะเปื้อนแหน่หั้นนะ
โดย โดย
โดยถ้าแม่หลายังบ่มาอยู่แม่หลาก็ได้ เอ้ย ผิดนัดบ่หรือว่าจั่งใดโทรหาอยู่บ่ลูก <laughs> น้ำบ่าวก็มามื้อนี้ก็คือสิบ่ได้มีเวียกหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาท่าสาวหล้ากลางเว็นนี่มันร้อนเนาะนางเนาะ อื
โดย
ม อย่ากินหลายหมากโมหะเห็นบ่แฮ่งเป็นไข้นะน้องใหญ่เซาแล้วบ่เป็นไข้หะ
เศร้า
อืมบ่ได้ค่อยอยู่เนาะน้องใหญ่ก็ได้ เออ เพิ่นเพิ่นยังไปอยู่บ่กลางคืนก็ลูกไปหลิ้นอยู่บ่
บ่ได้ไป
เออ อีหล่าบอกเพิ่นเด้อลูกเด้อ
โดย
เออ ว่าบ่บ่ให้ไปมันมันบ่งามหั้นนะ เราเป็นแม่ย่าแม่ยิงสิไปกลางค่ำกลางคืนน้องน้อยเด้บ่ได้ไปบ่ เออ ดีดีจะบอกเอื้อยว่าจั่งใดหะลูกจะสอนเอื้อยว่าจั่งใดเว้าให้ป้าลุงฟังเบิ่งดูหะอีหล่าอีหล่าบอกเอื้อยจั่งใดแต่ละมื้อนะ คิดก่อน เออ ว่าจั่งใดเกาะ อันนี้อันนี้น้องน้องน้องได้สอนเอื้อยนี่เนาะแม่นบ่
โดย
เออเจ้าว่าจั่งใดหะลูก เคยบอกเอื้อยอยู่บ่บัดนี้อีหล่าต้องบอกเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อ เออ ถ้าว่าอีหล่านี่เป็นคนรู้แล้วนะบ่าวเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่แต่ว่าอีหล่าต้องบอกเอื้อยแม่นบ่ลูก เออ บอกบ่ให้ไปกลางค่ำกลางคืน
โดย
บอกให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยน้องแม่นบ่
โดย
เออ ข้าวน้ำก็รู้จักหั้นแหละเห็นบ่ติบข้าวบ่อยู่ในนี้หั้นลูก เออบ่ต้องนึ่งหลายเห็นบ่กินบ่กินบ่อันนั้นแหล้วมันสิอั่นบูดเห็นบ่อากาศมันร้อน
หนึ่งนิดเดียวนึงนี่
อืม หาอันนั้นเด้อเอาชามมาใส่เด้อ หมดเด้หาเพื่อนใจแฮ่งหมดหลายซ้ำมันต่ำเด้ เอาชามคือน้าบ่าวบอกหั้นเห็นบ่เฮ็ดเบิ่งดูหาน้าบ่าวสิเบิ่งนี่ อืม อ่ะลองเบิ่งดูน้าบ่าวบอกเจ้ามื้อนั้นหั้นเด้ อ่ะค่อยค่อยระวังตีนติบข้าวแตก ไปซื้อมาใหม่บ่น้ำนี่หั้นนะ
โดย เอื้อยลาตี้พาไปซื้อ
อื ม ได้พี่น้องเอ้ยน้องเราว่าบ่กล้านอนอยู่นอกเราว่าย้านเพิ่นว่าเนาะ เอฟ ซี หลายท่านมันก็ว่าให้บ่าวพามีกับสาวหล้าแกะออกพี่น้องไอ้ฝานี่เนาะแต่ก็สิบ่ได้แกะดอกพี่น้องเอ้ยน้องเราย้านเนาะเด็กน้อยบ่กล้านอนเด้คันมันแปลนหลายก็อันนี้น้องเรายังย้านแต่ที่จริงก็ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราอันนั้นให้เบิดแล้วเนาะแต่ว่าคันมีผ้าห่มแล้วก็มีผ้ากั้งไว้ก็คือสิโอเคอยู่คันเรานอนก็ได้เราร้อนแล้วว่ะคืนนี้ <laughs> พัดลมเบิดไฟแต่เว็นพู้นแล้วว่ะเออเฮ็ดแบบนี้แหละล่ะอืมเอาครกมาใส่บัดนี้ใส่หลายแท้น้ำน่ะเออห่านก็บ่มีมดแล้วบัดนี้ต้องใส่เกิบเด้อนางเด้อเวลาลงขึ้นเรือนแล้วมันเปื้อนเด้เออเอามาใส่บัดนี้เด้หะมดก็บ่ขึ้นแล้วบัดนี้ถ้าเจ้าบ่เอาสายมันอย่าให้สายมันตกใส่นี่เด้อปากชามแหละยับไปไว้พู้นนางอืมอืมรู้จักแบบซี้แหละใหญ่แหละเตียงเราอยู่นอกอันหนึ่งเนาะเออโถ่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรือนชานลาวยังแต่สาดปูบัดนี้เนาะนางเนาะอยู่ในจะปูหยังสะลูกอยู่ในน่ะ
สาด
สาดอืมเบิ่งบ่าวเบิ่งก่อนอืมสาดน้อยเนี่ยเนาะถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือน้ำในกับอีหล่าคือน้าบ่าวบอกเด้อลูกเด้อคันเวลาออกไปก็ใส่กระแจไว้หั้นนะ
โดย
บ่แม่นว่าเราขี้ถี่ดอกย้านเราบ่มีน้ำกิน
โดย
เออคันเจ้าสองเอื้อยน้องกินก็คือสิกุ้มได้ดนอยู่ดอกเนาะเออเฉพาะแต่น้ำกินน้ำใช้แม่ตู้เพิ่นก็เพิ่นเอานำอยู่บ่ลูกน้ำนี่เดะ
เอาเอาสองเทื่อ
เออ เออบอกให้เพิ่นเอาก็ได้เด้อเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าให้แม่ตู้เอานำเพราะว่าสงสารเพิ่นหั้นนะยินบ่นางเออและใช้นำกันแท่งหนึ่งหกสิบพันพี่น้องเอ้ยถังหนึ่งเนาะโดยพู้นแหละคือดังฟืนดังไฟเด้ออีหล่าเด้ออันบ่ให้ดังใกล้อันนั้นหลายยินบ่
โดย
เอออย่ามันไหม้ได้เพราะว่ามันเป็นไม้เดี๋ยวถ้าแม่หล่ามาแล้วจั่งขุดขี้ดินมาใส่เนาะเราเฮ็ดเป็นอันตีไม้เป็นสี่แจพี่น้องแล้วเอาดินใส่คือบ้านนอกบ้านนาเราเจ้าอย่าจุแรงเด้อไฟหั้นยินบ่เอ
โดย
อหม้อหยังซะลูกอันน่ะต้มหยังซะน่ะ
มี
ต้มหมี่เออหาแนวอัดเด้อแนวกินหั้นยินบ่
โดย
เออแมงวันหลายโอ้ยน้าบ่าวยอมแหละแถวนี้ <laughs> ปะปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยห้องน้ำสาธารณะมันมันแบบบ่อยากอันนั้นเด้อนางเด้อ
โดย
อากาศมันร้อนหลายไปมาพี่เอ้อโธ่วัดมวยลาวพี่น้องเอ้ยเอาไว้พู้นก็ได้ลูกอันนี้ดินมันเปื้อนเดี๋ยวจะต้องล้างเด้ออะไปไว้พู้นก็ได้พู้นในบ่อนน้าบ่าวนะถ้วยเด้ซะลูกมีมีจักใบถ้วยนี่นะเบิดเท่านี้บ่อืมอืมออกมาพี่ก่อนก็ได้ลูกอืมถังได้ซะใส่แล้วบ่ข้าวสารน่ะบ่าวให้ใส่มื้อนั้นใส่แล้วบ่นะ
อืม
หึ
ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้
โดย
เออชามก็ออกมาใช้แล้วเด้อซักอยู่บ่เครื่องนี่ลูกสาวนี่เนาะซักอยู่บ่ลูกอืมคือเปื้อนแท้
อันนี้หนูมื้อนี้มาเปื้อน
อื ม
น้องโมถือ
จะให้เอื้อละให้แม่หล้าเฮ็ดสาวบ่ให้เอื้อละตีเฮ็ดสาวบ่คือได้ยินว่าสาวตากผ้าบ่
ให้เอื้อยหล้า
ให้แม่หล้าอืมเฮ็ดบ่อนใดหั้นนางเจ้าตากอยู่ไสซะผ้าเจ้าคุมื้อนี้เครื่องของเจ้าน่ะ
เด้
อืมใส่
ได้เวลาเฮ็ดให้
บ่
<laughs>
<laughs> โอ้เนาะหันกล้องมาทางพี่พี่น้องเอ้ยทางสาวบุญ
<laughs> โดยสำบายดี
<laughs> สบายดีเด้อสาวบุญสาวนวลพี่น้องเอ้ย
จักน้องเพิ่นเฮ็ดหยังวะแม่บุญนั่นสงสัยเสียงเพิ่นอยู่ในคอเด้
เออ
มาพี่มาพี่
เพิ่งได้ลูกสาวได้หน้าบาดเลย
เอ้าเป็นหยังอะน่ะ
ฟ้ากระจาด
โอ
<laughs> ได้บ่ล้างถ้วยเลย
้
<laughs>
ใส่แม่ล่ะบ่ได้มาบ่ลูกมื้อนี้
บ่ได้มา
เพิ่นไปไสอะน่ะ
จัก
ไปเวียกบ่
ลูกสาวเจ้านี่ซักอยู่บ่ผ้านี่ฮะวะ
สงสัยอีหล่าบ่ได้ซักจักโตแล้วมื้อจักมื้อแล้วมื้อนี้
เสื้อสีชมพู สีชมพูแม่บุญซื้อมาให้นี่
ชุดโตแม่บุญซื้อน่ะบัดนี้
ซักแล้วแล้วก็มันเปื้อน
เออ
ซักแล้วมันเปื้อนนี่แหละแม่บุญจะให้เอาสีดำนะ
แม่นมื้อนี้ก็มา ลูกชายบ่ได้มาบ่
โอ้ยลูกชายข้อยน่ะผู้น้อยน่ะบ่สำบาย
อื
ก็เลยให้ผู้อ้ายนี่ไปนาพ่อเลยอยู่เรือนกับป้าเลยพอได้ยั่วพ่อมีเวียกอยู่เรือน
ม โดย เออเป็นไข้บ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเมื่อเมื่อวานนี่อั่นเมื่อฟ้าวแล้วก็ไปหาหมอเลยกลางคืนคืนนี่
เออ
สั่นแล้วพอแรงพอมีเอ้ย
และอาการไข้เนาะ
แม่นคอหมอเพิ่นบอกว่าคอเป็นตุ่มเด้ตุ่มทางในพู้
คอเป็นตุ่ม
ส่วนหลายอยากเป็นแบบนั้นแหละ
ลูกข้อยน่ะบ่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วกินบ่ได้
อืม โดย โดย โดยกินหวานหลายบ่จักเนาะ
บ่บ่เพิ่นบ่นั่น
อยากเป็นเนาะ
แบบว่าจักจั่งใดเนาะจักเพิ่นสิว่าจั่งใดหมอเพิ่นบอกว่า
เป็นตุ่มในคอ
เป็นตุ่มเพิ่นส่องเบิ่งเด้
ไอเดะเด็กน้อยมันไอมันบ่
อื
บ่บ่ได้ไอ
ม
เป็นตุ่มแล้วเป็นเม็ดใสๆเพิ่นว่าหมอเพิ่นบอก
เมื่อเมื่อคืนนี้พาลูกไปโรงหมอเลยเนาะ
เออ
เอ
เลี้ยวฮอดโรงหมอแล้วคืนออกจากบ้านน้องเมย์แล้วก็บ่
อ
กายบ้านเลย
โดยโดย
อีหล่ะก็ระวังอย่าแข่งแดดแข่ง
เออระวังคือคอยบอกลาอยู่ว่านะอยู่แนวกินทางนี้แห้งอันนั้นซ้ำเนาะเบิ่งในผู้
กิน
กินแบบ
แม่
ใหม่ๆหมาดๆกันฝนตกในแห้งบ่ได้เว้าได้อันนี้
เจ้าเนาะ
เออ แนวกินแบบซื้อปิ้งซื้อแนวอยู่แนวกินหั้นนะสะบุญแบบเราแบบกินบ่เบิดได้เล่าอันนั้นนะบ่ได้อัดหั้นนะเนาะ
ต้อง
เออกับกินบักโมหลายก็บ่ได้
บ่ให้กินหมักโมช่วงนี้มัน
มีแมงวันอยู่
จักจังใดมีหั่นล่ะเนาะ
โอ้ยมีแล้วเบิ่งแน่ผู้เดินนี่แม่นเบิดแล้วนี่
บัดนี้แกะใหม่บ่ได้ได้บัดนี้
บัดนี้ฮะ
แบบนี้มันจังเย็นบ่
เย็นลูกสาวน่ะบ่กล้านอนว่ะ
เอาไปจะได้คือบ่กล้านอน
จึงให้กั้นห้องก็บ่กั้นแล้วเนาะ
บ่กล้า
เออมันร้อนได้ลูกเอ้ย
เฮาล็อกประตูเลย
เออล็อกประตู
เข้าบ่ได้
คันน่ะคันน่ะบ่าวซื้อยางมาให้กะกลางคืนกะ
มีแต่ขี้เกียจและเข้า
เออคันค่าก็เข้าบ่ได้
มันค่า
กบก็บ่ได้
ทางพุ่นเพิ่นก็อัดแหละ
เอออัดเบิดเลย
บ่ต้องย้านนอนเย็นสบายอืมเพิ่นบ่กล้านอนที่บัดนี้สิสิเฮ็ดได้ต่อจากบัดนี้
บัดนี้นั่นถ้าเอื้อล่ามาว่าพากระจาดเรือนั่นอันสิพากันขุดเลยอันอันนั่นวะเฮ็ดบ่เราอาบน้ำว่าสะบุญเลย
เฮ็ดน้องอาบน้ำบ่
เนาะ เออแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ปกทางไว้แน่ว่ะ
แม่นปกตัวนึง
เนาะ เออ
เพราะว่ายันน้องน้อยได้อาบน้ำต้ม
เออได้ลูกสาวเจ้า
อาบน้ำต้มบ่ล่ะ
ผู้ดีงวกขึ้นมาแต่บนล่างถ้วยก็ไปตำใส่หน้าเลยฮะเนาะ
วิ่งเลย
เออ
ใส่เอื้อยเจ้าไปใส่ใส่อีก
คมอยู่แล้ว
ขึ้นไปส่งแม่แซ่
ว้ายเฒ่าแล้วลูกสาวข่อยน้องพะมี
มีงอกบ่
ผมงอก
เอ
อ้าวมื้อนี้เบิ่งเบิ่งแม่บุญเยอะออกให้
<laughs>
นี่แม่นบ่
โดยมาขอไปเบิ่งแท่งน้ำก่อนเด้อสะบุญเด้อ
เด้อ
เออโธ่พี่น้องเอ้ยแดดแห้งแท้อันนี้เนาะน้องน้อยอย่าตากแดดเด้อน้องน้อยเด้อ
โด
เบิ่งดูหานางเอาเข้าไปในผู้ใหญ่มันแตกนี่นางอืมผู้เอาไปไว้ผู้ลูกฮ้อนซ้ำมึงนี่ผู้ไปไว้อยู่ห่มไม้ผู้ก็ได้ไปเอออ่ะเอาไปไว้ในนี่ก็ได้นี่ลูกนี่นี่นี่ยังบังแน่นี่ผมมีบนบังพี่น้องเอ้ยเอออ่ะใส่นี่ก่อนก็ได้
นี่แหละตาม
เออ อันนี้บ่อันบาดหน้าเจ้าหานาง
โดย
เออเจ้าก้มแบบใดหาจังบาดเจ้านะ
ก้มแล้วก็ลุกแล้วก็ตั้มมานี่
เออก้มล้างถ้วยแล้วบาดหน้าเลยกับอันนี้เวลาล้างถ้วยอีหละถอกถิ่มนะลูกเด้อเออบ่ต้องป้าไปแบบนี้มันมันบ่อันนั้นนะนะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเออสาดถิ่มโลดนางเออคู่ก็เอาขึ้นมาไว้หาก็ได้เพราะว่าถ้าเวลามาก่อน โดย พู้ไปไว้พู้ก็ได้นะ ยังอยู่บ่น้ำฮะ เออ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังประมาณสองโอ่งเนาะนางเนาะ เออ พู้ไปไว้พู้ก็ได้ลูก มันร้อนแดดได้อยู่นี่นะ อย่ามันแตกเอาเพราะว่ามันเป็นยางเนาะ นี่ก็เฮ็ดชั่วคราวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้ากระจาดเฮ็ดชั่วคราว เออ พากันหามขึ้นมานี่ถ้าแม่หล้ามา แม่หล้าสิมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ เออ ไป ไปพุ่น บ่าวก็สิได้จบคลิปแล้วบัดนี้ <laughs> โดย หาจั่งใดนะบ่าวบ่รบกวนเด้อนางเด้อ ทางแม่บุญกับสาวนวลเพิ่นมาแหละเนาะ
โดย โดย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีลูก
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ โดย